ครับพี่น้องมื้อนี้มา เบิ่งแมคโครแหน่จักหน่อยหนึ่งยามมื้อเช้าครับบ่เช้าแล้วสวยเติบแล้วตอนนี้ สาเหตุของเพิ่นนี่คือมันกินน้ำมันเครื่องครับ ใส่น้ำมันเครื่องไปซุมื้อซุมื้อเบิดมื้อละ4ลิตร5ลิตรว่าซั่นว่า
เดี๋ยวเข็มขัดรัดหมูนี่
บ่มี
เติมยามมื้อเช้ามา น้ำมันเต็มเป๊ะตกตอนแลงมาหายเกลี้ยงตับว่าซั่น
จังสันออกว่าตีว่าตี
จังซั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ เลยสันนิษฐานว่ามันสิเป็นน้ำไอ้อิหยังก็ ไอ้หัวขีด
เป็นน้ำหัวฉีดครับ
เป็นน้ำหัวขีดว่าซั่นว่า เพิ่นเอาหัวขีดไปเช็คแล้วครับ ไปเช็คแล้วกำลังพากันคุมใส่หัวขีดอยู่ อีกสาเหตุหนึ่งไปถามช่างเพิ่นว่ามันเป็นน้ำอิหยังเหรอนั่นล่ะ
เพิ่นว่ามันเป็นน้ำซีลหมวกว่าวอยู่ครับ
เพิ่นว่าเป็นน้ำซีลหมวกว่าว
เพราะว่าว่างหันไปเฮ็ดเครื่องมาคักๆเฮ็ดเครื่องมาแหวนปอกตีเกียร์มันไม่เบิด
เออ
มันเฮ็ดงานก็บ่จังมือมันบ่สามารถ แหวนน่าสิแตกสิหักสิหลวมได้นะนอกจากว่าสร้าง
บ่ หลวง
เขาเจ้ามันนั่นประกอบผิด
บ่ความผิด
กับช่อสระอุย ชุย
<laughs> ช่วยโอ้ เอ้า
เขาเจ้าว่าได้นี่คำเขาเจ้าว่าบักลักบ่ได้ว่าเด้อ
แสดงว่า แสดงว่านี่ช่างนี่ ผู้ใดเฮ็ดก่อนหน้านั้นรับผิดชอบเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
บ่นี่ฟังตามที่เพิ่นเว้ามาซั่นดอกเขาเจ้าเว้าจั่งซั้นเฮาก็เว้าไปตามเพิ่นนั่นล่ะ
เอาบัดนี้ เพิ่นใส่ หัวขีดแล้วครับ ใส่หัวขีด อันนี้เขาใส่ตัวนี้คือทดสอบเครื่องได้เลยบ่เนี่ย
ใส่น้ำมันเคียงกันไหมครับมัน
เราใส่น้ำมันเครื่องก่อน
มันเจียงกัน ติดหลอดบ่
น้ำมันเครื่องใส่มันกันนะหายริบ
บ่มีติดฮอดหลอดครับ
ปวดเห็นบ่
อีพ่ออีแม่เอ้ย
หายริบพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ติดเดียว เติมซุมื้อครับ มื้อละถังใหญ่บ่
มันบ่แม่นนั่นเว้ย
มื้อละประมาณ 3-4 ลิตร
เสียคักเสียเนี่ยปานนั้น
2-3 ลิตร
2-3ลิตร
นี่แหละครับ
3 ลิตร มันต้น
สมมุติว่าถ้าสตาร์ทแล้วนี่
อ้อ บ่ติดหลอดเลย
ใส่แม่นบ่ติดเลย
ติดน้อยเดียวนึงข้างๆนี่บ่ติดเลย
เจ้
เนียน
ปกติมันอยู่ขอบพี่ติ
อยู่ระหว่างกึ่งกลางไอ้ใส่ได้ แต่อย่า
ผู้ใดมีความรู้ความคิดเห็นจังไดก็
ขาด
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาในเด้อครับเด้อ
ครับเพื่อได้มีความรู้ความคิดเห็นหรือไอ้
อีพ่ออีแม่เอ้ย
มีประสบการณ์เรื่องนี้ครับคอมเมนต์มาบอกนำแหน่
ผู้ขาขับรถไปก็ท่องเกียงไปท่องน้อยจนปวดท้องน้อย บอกไงมันใจบ่งามแม่
มันซ่อนที่ซ้ายไปนี่อะไรยัง ตัดออกกันยังหรอครับ
ก็อันนี้มาตัดที่แหละครับ
ตัดนี่เราตัด
มันแนวตัดบ่มีบัดนี้
เยี่ยม
กิน
ตัดออก ดอกเล็กน้อยๆ
เดี๋ยวเพิ่นได้ว่าจะได้รู้สิ
แม่นมั้งนี่
เกี่ย
เพิ่นครับเพิ่นนอนอยู่เดี๋ยวสู้ให้เบิ่ง
มีให้ก็อีก
มันเปีย
อันนั้นก็เฒ่าแก่แมคโครเด้พี่น้องนอนอยู่อู่นั่น
ยัดเขารถครับบ้าน
เฒ่าแก่แมคโครเพิ่นครับ แต่ว่าเพิ่นมานอนเบิ่งเหมือนเฒ่าแก่แมคโครนี่เฮ็ดว่า
โอ้ยสายมันแตกตัวนี้เอาลวดมามัดจังหน่อยเนาะ
อะไรครับรู้สึก
โอ้ยสร้างขี้กระตือประกับบ่มีใส่เอาลวดมัดไว้
โอ้ย
ตัดดำถึงว่าละบาด
ตัดไปตัดมาสั่นเด้อล่ะ เบิ่งครับเบิ่ง
โอ้ยงานนี้
เบิ่งครับอันนี้เบิ่ง โอ้ย
ได้แก้ว
เอาสั่นเล่นบ่นั่น
นี่ละ
จะเว้าดูครับ ก็สิขึ้นไหมครับ
นั่นเอ๊ะ
เออเอา
มีเหตุผลบ่พญสี
เออเอา
เข็มขัดลวดลาด
เนี่ยเข็มขัดนี่นะ
ขัด
เพิ่นบ่เจอเขาได้ตักแล้วเจ้าของ
เจ้าคือเราเพิ่นได้แล่นแล้วเบิ่งแน่นั่น
ทุเที่ยววัน เที่ยวแรกเลยมันบ่นี่
ใช่ นี่เออนี่เที่ยวแรกเพิ่นกำลังไปอยู่นี่ เพิ่นครับ
มาใส่
เพิ่นพากันแล่นแล้วอันนี้จักโมงแล้วนี่
ว่าเฮามาเช้ากว่าอยู่ เด้อ
อันนี้9 โมงแล้วครับ
เศร้าบ่เศร้าจะว่าได้นี่นะครับนี่ให้มัน
แม่น ใส่ไป
ใส่
เบิดถัง
ใส่มือละถังเล่นบ่เนี่ย
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
บ่ถึง
3 ลิตร โอ้แสดงว่ามันธรรมดาเลยมัน3 ลิตร
เฮ้ยขับไปเอาจะว่าเก่งท้องน้อยไปแล้วเนาะ
3 ลิตร4 ลิตรใส่
เออมันมา3-4 มื้อนี่คือเนี่ยนี่มื้อต่อมื้อน่ะ
เรียบร้อยแล้วซึ่งว่าคันหาสตาร์ทแล้วนี่น้ำมัน ควันบ่หลายนี่แสดงว่ายิ้มได้เลยเลยแม่นบ่เนี่ย
ยิ้มได้เลยคันควรบ่หลาย
คันควันบ่หลายยิ้มได้
มันออกน้ำควนเมืองในพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันของแท้ตัวนั้น
เอาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิควันออกหลายบ่ เพราะว่าปกตินี่เพิ่นเวลาเพิ่นสตาร์ทนี่ควันมันสิออกครับควันออกมันกินน้ำมันเครื่อง
นะ
เอาดึงขึ้นมาเบิ่งติล่ะ
นั่น
อีกจะน้อยวะ
ใส่ไปรวดเพี้ยไป
มันลงเลย
มันสิท่วมปะเอา
ไปท่วมดอก
คันท่วมคนขาวเลยคนขโมงคงเชียงนี่
เดี๋ยวมันก็หมดเองก็คือเก่าแหละติ
เออ
นะ มาดเพิ่งใช้ห้องไงนี่กลางๆเอากลางๆกับว่า
แสนปลาเสือด
เบิ่งครับเบิ่งรถ
น้ำมันบกอยู่บ่
น้ำมันบกอยู่ดิ
เห็นบ่ครับ
น้ำมันบกน้ำมันดันออกไหมเวลาผมสตาร์ทเราดับเครื่องแล้วมันดันออก
รถแมคโครเพิ่นว่าธรรมดากินน้ำมันแพ็คเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้มันเปิดซ่าบ่
กินน้ำแพ็คอย่างดี
หาว่าว
ผมบอกให้อุดเด้อุดให้ผมบ่
เอาอัน
ไว้อุดนี่
ไม่อุดนี่อุดนี่เบื่ออีหยัง
มันวนอยู่เนาะ
บอกอุดให้มันน้ำมันวนเลย ก็มันอุดอันนี้
โอ้โหมันต้องมีอันว่าว
เอาเรียบร้อยแล้วสตาร์ทเบิ่งบัดนี้มันเป็นจังได
ได้ไปกวางมาท่านได้ใส่อยู่
กองบ่ได้ใส่โอ้ย เบิ่งว่าเบิ่งกองเพิ่น
ไอ้หลอกของคันนี่นะ
เอาใส่กองแล้ววันนี้เพิ่นสิสตาร์ทเบิ่งเบิ่งเฮามาเบิ่งอีกทีหนึงครับ อาการมันสิดีกว่าเก่าบ่หรือว่ามันสิส่ำเก่าครับ ถ้าควนหลายก็คือแก่บ่ตกครับ ถ้าควนมันหน่อยหรือว่าบ่มีควนซะเลยเนี่ยถ้าว่าแก่ตกอ๋อมันบ่ได้โทรมาอีกแล้วบัดนี้นะ พ่อใหญ่ไทยโทรมาวะ กำลังอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหม